เห็นลิซ่าถือยาดมหงส์ไทย เห็นนักท่องเที่ยวจีนกว้านซื้อยาดมกลับประเทศ แสดงให้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์ของสมุนไพรไทย แต่ว่านอกเหนือจากซอฟต์พาวเวอร์แล้ว อุตสาหกรรมสมุนไพรยังมีมุมมองอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายด้าน ต้องบอกว่าตลาดสมุนไพรเป็นตลาดที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อปี 2564 มีมูลค่าถึง 54,957 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แค่เฉพาะในแถบเอเชียแปซิฟิกก็มีมูลค่ากว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปี 2566 ที่ผ่านมา มูลค่าตลาดสมุนไพรเติบโตขึ้นมาอยู่ที่ 60,165.65 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประเทศท็อป 3 ที่มีการบริโภคสมุนไพรมากที่สุดในโลกได้แก่ จีน สหรัฐ และญี่ปุ่น ประเทศไทยบริโภคสมุนไพรติดอันดับ 7 ของโลก และอันดับ 4 ของอาเซียน โดยมีมูลค่าการบริโภคอยู่ที่ 1,679.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงไทยยังเป็นผู้นำการส่งออกสมุนไพรอันดับ 1 ในอาเซียน จากมูลค่าการส่งออกเมื่อปี 2565 อยู่ที่ 14,030 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 488.97 ล้านบาท ซึ่งเติบโตขึ้น 5.8 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แต่กลายเป็นว่าไทยกลับไม่ติด 1 ใน 10 ของส่วนแบ่งตลาดโลก วันนี้ประชาชาติธุรกิจจะมาถามตอบกับดร.สิทธิชัยแดงประเสริฐ ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมสมุนไพรในสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท.ถึงแนวทางพัฒนาอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต
6 ภารกิจของประธานกลุ่มผู้ผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรในสภาอุตสาหกรรมนะครับ ก็ผมดร.สิทธิชัยแดงประเสริฐนะครับ ก็เป็นประธานกลุ่มคนใหม่ล่าสุดนะครับ ในวาระปี 2567 แรกคือการส่งเสริมสมุนไพรผ่านอาหารไทยจากครัวไทยสู่ครัวโลก อย่างที่เรารู้ว่าสมุนไพรใช้เยอะที่สุดคือการนำไปเป็นอาหาร แต่สมุนไพรที่มี value หรือมีมูลค่าเยอะที่สุดคือการทำเป็นยานะครับ เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากส่งเสริมสมุนไพรผ่านอาหารก่อน การพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของ SME ผ่านการวิจัยและพัฒนานะครับ โดยเฉพาะการสนับสนุนเนี่ยเราจะผ่านการวิจัยพัฒนาเป็นหลักเพื่อยกระดับ SME ให้มีมูลค่าให้มีสูตรสินค้าใหม่ๆมากขึ้น การยกระดับการผลิตด้วยเทคโนโลยี smart ต่างๆ robotic นะครับ การเพิ่ม capacity การเพิ่มคุณภาพ การเพิ่มมาตรฐาน ก็เป็นในอีกหนึ่งนโยบายที่เราพยายามจะทำ การส่งเสริมให้ส่วนภูมิภาคใช้สมุนไพรเป็นกลไกการพัฒนา ก็ภูมิภาคก็อยากให้ยาสมุนไพรไทยสามารถกระจายไปใช้ได้ทั่วประเทศ ภูมิภาคกระจายไปทั่วอาเซียน แล้วค่อยกระจายไปทั่วโลก แต่คนไทยที่อยู่ในภูมิภาคต้องอยู่ใน value chain หรือห่วงโซ่อุปทานของเราก่อนนะครับ เราจะเน้นตลาดในประเทศและตลาด CLMV เนื่องจากต้องบอกก่อนว่ากลุ่มผู้ผลิตสมุนไพรเนี่ยในประเทศไทยพันกว่าโรงงานส่วนใหญ่ยังเป็น small enterprise หรือผู้ประกอบการที่เป็นธุรกิจครอบครัว เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความแข็งแกร่งของธุรกิจเขาก่อน ธุรกิจเล็กเรายังไม่ aim high ไปยุโรปนะ เราเริ่มจากประเทศไทย แล้วเราเริ่มจาก CLMV ก่อน เมื่อเขาแข็งแรงเป็นธุรกิจขนาด medium หรือขนาด large ใหญ่ขึ้น เราไปลุยตลาดเมืองนอกกัน ส่งเสริมอุตสาหกรรมสารสกัดเพื่อเพิ่มมูลค่า เมืองไทยเป็นประเทศที่เป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก เพราะฉะนั้นเรามีสมุนไพรและสารสกัดที่ดีๆเยอะมาก เรามีนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆ เรามีแพทย์แผนไทย มีเภสัชกรที่เก่ง และมี facility ที่ดี เพราะฉะนั้นเราอยากจะเอาสมุนไพรไปขายเป็นสารสกัด ยกตัวอย่างขมิ้นขายขมิ้นสดราคาไม่เท่าไหร่ ขมิ้นแห้งราคาก็สูง แต่ถ้าทำขมิ้นสกัดราคาจะสูงมาก มันก็คือการ value added นี่แหละ ซึ่งข้อดีของสารสกัดคือขนส่งง่าย มูลค่าสูง ราคาเทคโนโลยีเข้ามา